ทุกท่านเราอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองสี่แคว ในเครือสวรรค์ประชารักษ์จะทุกคนจะเดินมาตรงนี้ฮะเพื่อจะไปเช็คอินที่โรงแรมอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเองทุกคนใกล้ๆเดินชมเมืองไปก่อนอุ้ยมีร้านหน้าผัดซีอิ๊วด้วยเหรอ นี่คือนครสวรรค์นะฮะจะไปเช็คอินที่ Beverly Hill Park Beverly Hill Park โรงแรมนะฮะ Beverly Hill Park เคยได้ยินใช่ไหมฮะชื่อเพราะๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเราจะเดินถึงไหนนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรอ๋อนี่เป็นห้างเหรอฮะ อ๋อไม่ใช่ อ่า เรากำลังเดินชมเมืองเช้าๆยังไม่เจ็ดโมงเลยทุกคน เช้ามาก เป็นภูเขามีเหมือนกับมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ อุ๊ยวัดอะไรเอ่ย เนี่ยเป็นวัด ใช่ไหม อันนี้เป็นยายอาบกาแฟโบราณอุ๊ยร้านน่ารักจังเลยอะ ว้ายรถอะไรอะทุกคนใหญ่โตคล้ายๆรถสามล้อ ถนนอัฐกวีนะฮะตรงนี้อัฐกวีถนนด้านหน้าโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์โอ้ยนี่อะไรอ่ะใครจะสนใจ Holiday Hard Rock ทุกคนจ๋า มาทำกิจการที่นครสวรรค์ได้นะจ๊ะนี่รถเขียวทุกคน เขียว อ่าทุกคนขึ้นชมวิวได้นะเนี่ยดูสิสวย อ่าทุกคนที่โรงเรียนนครสวรรค์ชื่อดังเขาบอกโรงแรม Beverly Hill Park จะอยู่แถว วัดไซใต้ก็เลยต้องเนี่ยเดินเข้าเทศบาลแล้วจะมีทางออกไปแล้วก็ตรงไปเลยทุกคนเห็นไหมเมืองนครสวรรค์เมืองใหญ่มาก ถ้าเกิดไม่เดินอย่างนี้ก็จะไม่รู้นะฮะถ้าเกิดนั่งรถก็แป๊บเดียวถึงแต่ถ้าเดินก็ใช้เวลา เหมาะสมนะฮะได้ชมวิวทิวทัศน์ นะครับ อ๋อข้างในนั้นเป็นวัดวรนาถบรรพตเนาะเราเข้าทางนี้ครับทุกคน สวยงาม นี่ครับทุกคนวัดวรนาถบรรพตขึ้นบนนี้เลยทุกคนอ๋ออยู่ใกล้กับโรง โรงเรียนนครสวรรค์เลยเนาะนี่ดูเทศบาลเขาใหญ่โตมโหระทึก ยิ่งใหญ่มาก อีกหนึ่งกิโลก็จะถึง Beverly Hill Park ทุกคน นี่จ้าทุกคนไปทางนี้หนึ่งกิโลนะครับ Beverly Hill Park เราแวะวัดกบกันไหม แวะชมวัดกบก่อนด้านนี้เข้าได้ไหมจ้า เห็นทางเข้าอาจจะไกลก็ได้นะเห็นแบบสายตาไม่ไกล เรามาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยฮะร้านก็อาจจะปิดเนี่ยฮะ มีเทศบาลผู้ใหญ่โตอาคารเฉลิมพระเกียรติสำนักงานเทศบาล นี่ฮะทุกคนเราเข้า วัดวรนาถบรรพตหรือว่าวัดกบเหรอฮะอ๋อนี่ถนนศาลเจ้าพ่อโกมินถนนสวรรค์วิถีก็ไปทางนี้ได้เหรออุ้ยสวยจังเลยวัด เปิดตีห้าปิดสามทุ่มไปแล้วก็ไปนั่งร่มๆนี่ท้าวเวสสุวรรณ นะฮะ นี่เป็นตลาดวัฒนธรรม เมืองพระบาง วัดกบ ใช่ไหม เมืองพระบางสมัยสุโขทัยมี สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ก็เมื่อวานนะสี่วันสุดท้าย เรามาไม่ทัน นะฮะ ออกทางนี้ได้เลยใกล้กว่าไปเช็คอิน Beverly Hill Park พระมหาธาตุเจดีย์สมัยสุโขทัยพระพุทธไสยญาติด้วยทุกคน อ๋อมีพระพุทธไสยญาตินี่น่าสนใจ เรียกสั้นๆว่าวัดกบ โอเคไม่ไกลจาก โรงแรม Beverly Hills เดี๋ยวเราไลฟ์สดที่นี่ก่อนให้โลกรู้ว่า เรามาเช็คอินที่นครสวรรค์แล้วก็กำลังจะพักที่ Beverly Hill Park ครับทุกคน นะฮะ นี่สร้างในสมัยสุโขทัยนะวัดอารามหลวงชั้นตรีทุกคน นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเช็คอินที่โรงแรมแล้วเจอกันนะครับ อุ้ยอันนี้ร่วงขนนกร่วงลงมา